สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทุกท่านผู้ชมอยู่ในช่องนิว ถังนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นแอป Ome นะครับผมทีวีนะครับไป เราไปชมคลิปกันเลยครับผม คือวันนั้นผมอัด อีใส่เสื้อผืนหนึ่งนะครับ คือไม่ได้เปิดคลิปนะครับผม <laughs> ก็เลยก็วันนี้ก็จะมาเปิดคลิปนะครับผมโอเคครับไปเราไปชมกันนะครับผมมีช็อตเด็ดเยอะมากครับไป let's go
ทำทรงไงพี่ แบบพอใส่แล้วมันแบบแปลกๆเห็นปะพอใส่แล้วมันแปลกๆ
เจ็ด
เห็นไหมพอใส่แล้วมันแปลกๆผมต้องใส่แว่นแบบเนี้ย
ไอ้สายตาสั้นหรือสายตายาวเด็
สั้นครับ
อ๋อกี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร
ผม ไม่กี่เดียว30กว่าโลได้ครับ
เหรอนี่ต้องซื้อแว่นออฟตัสพี่ไปใส่รับรอง แว่นใส่ครั้งเดียวแบบนี้ปุ๊บเปิดออกอีก สายตาไม่สั้นตลอดชีวิต
หาย
ตาบอดปั๊บใส่ปุ๊บตาบอดปั๊บไอ้เหี้ย
พี่ครับพี่มีหรือเปล่าพี่เนี่ยมาสไลเดอร์มาสไลเดอร์
เฮ้ย นี่มีแต่ ยาจากสวนปรุงเอาไหม
อยากจะ ผมก็มีครับ
หยอกหยอก
ผมก็มีครับยา อร่อย
สนใจไหมนี่ดมกาว
นี่ผมก็มีเหมือนกันนะเอามา
ไอ้เจดโดเอาเรื่องว่ะ
ไอ้ยาไม่ไอ้อะไรมีทุกอย่างเลยอย่างนี้คิวถามจริงดิไอ้สัส โต๊ะมึงนี่มึงไม่ใช่อะไรโต๊ะแบบโต๊ะจากโดเรมอนเหรอวะไอ้สัส
นี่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 
โต๊ะ
เคยกินเปล่า วิตามินซี
ยา
อย่าอย่า
ให้ผมต้องอวด
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้โห
พี่ครับพี่โชว์เม็ดนึงครับพี่โชว์เม็ดนึงโชว์เม็ดนึง
เม็ดหนึ่งเหรอ
ใช่แล้วครับเม็ดนึงเม็ดนึง
นี่หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด
น้ำพริกเผาตาแม่ประนอมพี่มีหรือเปล่า
เอ้า
เย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของ
ผมไม่ยอมนะบอกเลยผมไม่ยอมนะ
ไอ้เมฆเนี่ย ไอ้เมฆไอ้เมฆมึงโดนแม่แน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
เนี่ยสัส
เดี๋ยวก่อนมีก่อนถามก่อน มีไหมทองคำหรือเปล่าเนี่ยไหมทองคำมีหรือเปล่า ฮะ
เมื่อรองคำนี้คือได้มาจากรายการปลดหนี้ไหมครับ
ถูกต้องครับผมราคา30 ล้านครับทองคำทองทั้งหมดเลยครับผมไม่มีเก๊ครับซื้อต่อไหม ขาย2.9 ล้านอ่ะ ซื้อได้มา30 ล้าน ไม่ได้ เอาเปล่า
พี่ ถูกกว่า เออไม่ถูกกว่าใช่
เอาไปไหนแล้วเพื่อนแกล่ะโหล
พี่มีปัญญามีเหมือนผมไหม อย่าให้ผมต้องโกรธนะผมเอานี่ฟาดหัวพี่ได้นะ นี่กระทะเทฟลอนด้วยน่ะกระทะเทฟลอนด้วย
เดี๋ยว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 
มีเปล่า นี่ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะ ผมมีหม้อเต็มบ้านอ่ะ
เจ๊ดเอาเรื่องว่ะอ่ะไหมทองคำได้สู้ไหมทองคำเปล่าล่ะฮะ
ไม่นอน
คอยรองเขา
เออสู้ไหมไหมทองคำอ่ะ
พี่มีแป้งคน ยอมไม่ได้ไหมทองคำไม่เห็นแล้วขัดใจว่ะ
เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โหน่ารักด้วย
โอ้โหน่ารักด้วย
เจอดิวเอ็กยังครับเจอนิวเอ็กยัง
เจดีเอ็กยังครับเจดีเอ็กยัง
เจอแล้วแล้วพี่ได้ดูไลน์ไหมพี่เห็นหนูไหม
ก็ผมตามหาอยู่ครับผมดูไลฟ์อยู่เนี่ย
ก็ผมตามหาอยู่ครับผมดูไลฟ์อยู่เนี่ย
เจอแล้ว
เอาเขาปัดแล้วเหรอ
เอาเขาปัดเลยเหรอ
ไม่เขาก็คุยดีแล้วเขาบอกว่าพี่ไปก่อนหนูก็ bye bye เขาก็ไป
อ๋อโอ้โห
อ๋อโอ้โห
นี่ผมเพิ่งตามมาเลยจาก YouTube เลยเดี๋ยว
นี่ผมเพิ่งตามมาเลยจาก YouTube เลยเดี๋ยว
เขาเขาไม่ได้ปัดเขาลาเขาบอกลาก่อน
ฮะ อ๋อสงสัยเขาน่าจะปิดไลฟ์แล้วมั้ง
อ๋อสงสัยเขาน่าจะปิดไลฟ์แล้วมั้ง
ฮะ
เขาปิดไลฟ์แล้วหรือเปล่า
เขาปิดไลฟ์เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็โทรศัพท์มีเครื่องเดียวก็มาเล่นเนี่ย ไม่ได้ดู
เดี๋ยว ต้องมาดูไลฟ์อีกอันหนึ่ง
ต้องมาดูไลฟ์อีกอันหนึ่ง
เราอยู่จังหวัดไหนครับนี่
แล้วอยู่จังหวัดไหนครับนี่
อยู่กรุงเทพตอนเนี้ย
โอ้กรุงเทพ
โอ้กรุงเทพ
บ้านเกิดก็อยู่กรุงเทพ
เกิดกันอยู่กรุงเทพ
อยู่โคราช
อ๋ออ๋อโคราช
เฮ้ยแว่นโคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวไหมจ้าน้องสาว
เฟี้ยวจ้า
อีกเฟลหนึ่ง ไม่เดี๋ยวโฆษณาหน่อย นี่แว่นนี้ซื้อมาจากออฟตัสนะดูปากออฟตัส
โอเคโอเค
2 ล้าน ขายต่อ100,000เอาเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยของจริงอ้าวมีประเทศไทยมีคนเดียวเนี่ยจะบอกให้
จริงเหรอ
แน่ใส่แล้ว อื้อหือ
ผิดด้านมาพี่
ฮะอะไรนะ อะไรนะว่าอะไรนะ
ใส่กับด้านนะเปล่า
เอาเอากลับเหรอ ไม่ดูดิมันจะมีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ <laughs> นี่ วิตามินซีหลุดออกจากปากเลยดูดิ มันเป็นไรอมต่อ นี่ ไม่ อันนี้อันนี้มันเป็นรุ่นพิเศษไงมีของ มัน ไงมันจะหลุด นี่แบบนี้ อันนี้เจอพี่นิวเอ็กยังครับผม ปัดเจอไหม
พี่อะไรนะ
พี่นิวเอ็กรู้จักไหม
เออ
อ่ะเอามันรู้จักอีกโอ้โหไม่เป็นไรครับอยู่จังหวัดไหนครับนี่
เขาคือใครเขาคือใครอะ
เขาคือยูทูบเบอร์
คนที่เล่นแอปเนี้ยนะ
ใช่ใช่เนี่ยผมก็ตามหาอยู่เนี่ย น่าจะเจอเขาอยู่น้อง
จริงเหรอ
ใช่ ไม่อยู่จังหวัดไหนครับนี่
อยู่ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี yes เดอ อายุประมาณ18 19 20
14
เฮ้ย ไอ้ให้ทายเท่าไหร่อ่ะ ให้ดูสารรูปและหน้าแล้วก็แว่นออสตัส ต้องใส่แว่นเนี่ย เฮ้ยมันต้องใส่แว่นดูดิ
อายุ17เหรอ
นะ
อายุ17เหรอ
เยอะไป น้อยๆหน่อย เออต้องใส่แว่นแบบนี้
15
20แก่ไหม
ไม่แก่
พอดีเลยใช่ไหม
เออพอดี
ไอ้เหี้ยเดียว <laughs> สนใจไหมเนี่ยจะขายแล้วเนี่ยอ่ะพร้อมเนี่ยของพิเศษอะเอาไหม
เอาดิพี่ซื้อที่ไหนอ่ะ
นะนี่เหรอ ไม่มีขายแล้วครับผม
เออ
ที่เดียว
จริงเหรอ
นี่ใส่ผิดที่ไหนอะดูดิ นี่ด้านถูกอยู่แล้ว นี่
ไม่เมื่อกี้พี่ใส่ผิดพี่อย่ามาเถียงหนูดิ
เอาเหรอใส่อีกด้านหนึ่งเหรอ
เออ
ก็
ใช่เมื่อกี้อะพี่เอาแบบ
กลับด้านแบบนี้
ฮะ
มันกลับด้านแบบนี้เหรอเมื่อกี้ ใช่เปล่า
เมื่อกี้พี่เอาขาตรงเนี้ยไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแบบ
แบบนี้แบบนี้ แบบไหน
แบบนี้แบบนี้
<laughs> เอ้ยมันต้องใส่แว่นคุยกันดิ ชื่ออะไรครับถามชื่อก่อนดีกว่าเออคุยกันยังไม่ได้รู้จักชื่อเลย
เชอรี่
ไอเชดโดชื่อรี่ด้วย ชื่อรี่
ชื่อลี่
อายุ14
ลี่
ฮะ
ใช่
ลี่ รอ
อืม
รอเรือใช่ไหมรี่
ลอลิงอ่ะ
อ่ะรอลิงลี่ เรียนอยู่ไหมครับนี่
ก็เรียนดิพี่
อ๋อ
14อ่ะ
ไม่เรียนถึงหมายถึงว่าไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่าเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์
เฮ้ยมีแว่นเยอะจังวะ แล้วก็มีสองอัน แน่
แว่นพี่เฟี้ยวเกินไว้เฮียสู้ไม่ได้
ไอ้ของจริงไงแว่นเนี้ย
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้ไอ้ไอ
จริงเหรอพี่
เมื่อกี้ไลฟ์เจออีกคนนึงมีแว่นหกอันอะใส่เต็มหน้านี่เลยอะ
หนูก็มีแต่ว่าหนูขายหมดแล้วช่วงนี้ช็อตไง
ไอ้เหี้ยอันนี้เจอช็อตเหมือนกันช่วงนี้โควิดอะขายอะ20,000เอาไปเลยอะเอาไหม ซื้อมา3 ล้านนะ
โอ้โหคนกันเอง
อะคนเองเท่าไหร่อะที่อยู่มาได้ส่งให้ แว่นรุ่นนี้หายากนะถ้ามันต้องมีรุ่นพิเศษแบบนี้รัดด้วยล่ะเนี่ยนี่หนังยางเนี่ย เอ้ยไม่ใช่หนังยางดิหนังพิเศษหนังพิเศษเออถ้าไม่รัดเดี๋ยวมันจะหลุดใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยหนังยางอุ้ย
มันหลุดได้ไงเนี่ย อ่ะ ไอเขาเรียกว่าหนังพิเศษเออนี่แหละ นี่
โอ้โหใส่แล้วโคตรหล่อ
โอ้หล่อเลย แอคหน่อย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 ละกัน
ใส่แล้วหล่อเกิน
หล่อเกิน
หล่อเกินใส่แล้วหล่อเกิน
โอ้โห โอ้ย ตอนนี้อยู่กับใครครับนี่ เอา ฮัลโหล ปัดแล้วเว้ย ออฟตัดไม่ได้ออกผลเลยอ่ะโอ้โหไม่รู้จะเล่นยังไงล่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิวครับ
ฟิว yes sir เป็นทหารหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
เป็นทหารหรือเปล่าครับ
โอ้เป็นเด็กครับ
เด็กเหรอให้อายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
อ๋อ15ผมอายุ10
นี่พี่ stream มาครับ
ไม่ได้ stream ครับ ไม่ได้ stream
ลงพี่มันได้
ได้เหรอส่ง stream ได้เหรอ
ใช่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 
แล้วเจอพี่นิวเอ็กยังครับ
เจอแล้วครับ
โอ้โหผมกำลังตามหาอยู่ครับผมยูทูบเบอร์
เจอไปสองรอบแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเจออีกรอบบอกว่านิวถังตามหานะคนชื่อนิวถังตามหา
โอเคครับ
อันนี้นิวถังจะตามหานิวเอ็ก <laughs> พี่เขาปิดไลฟ์สดแล้วมั้งตอนเนี้ย
ยัง
เอายังเหรอดูอยู่เหรอ
ใช่
อย่า yes sir โอเคครับเดี๋ยวขอไปตามหาพี่เขาแป๊บนึงนะครับผม
ครับครับ
โอเค เฮ้ย เฮ้ย เอา วันแอคก่อนแล้วกัน ฮัลโหล ครับ
อ่าฮัลโหล จะนายอยู่ด้วยแบบ
นะ What
นายอยู่ด้วย
Speak Thailand
อ่าจะนายอยู่จะนายอยู่
อ๋ออยู่ที่ไหนอยู่ ภาคเหนือครับผม
อ่า เป็นกะเหรี่ยงไหมเป็นคนกะเหรี่ยงหรือเปล่า
ไม่ครับผมเป็นคนเมืองในตัวเมืองเลยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เนี่ย โดนคนนี้สเปม คนเนี้ยไม่รู้รู้จักหรือเปล่าช่องเขา
สแปมเหรออ๋อพี่นิวเอ็กอ๋อเจอเนี่ยแหละ เจอใช่ไหม เขาไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ผมกำลังตามหาเขาอยู่เหมือนกันเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อเชด แคปซะด้วยผมก็ตามหาเขานี่แหละตอนนี้เขาน่าจะเลิกไลฟ์แล้วมั้ง
ไลฟ์อยู่นะ
เอาเหรอครับผม โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องไม่ของผมไอช่อง อ๋อของผมไอเนี่ยผมก็ดูอยู่นี่ ของผมของไอที่ดูโทรศัพท์เนี่ยโดนสแปมโดนรายงานโอ้มันแบนเยอะจังพี่ เอาเฮ้ยคุยกับสาวโอเค เฮ้ยเขาคุยกับสาวอยู่ เอ้ย เชด <laughs> เอาเรื่อง มุกเขาดีไม่ผมก็เพิ่ง ตามมาจากใน YouTube ไงเห็นพี่เขาเล่นแอปนี้ไม่รู้ว่าจะปัดเจอพี่เขาหรือเปล่า แต่ไอแอปนี้มันปัด
สอง
นะ อ่าใช่ใช่
สองล้านหก
ใช่ช่องชับโอ้ผมติดตามเขาตั้งนานแล้วตั้งแต่เล่นไอ้นี่แล้วเอซ่าแล้ว อ่าฮะ ดีนะพี่ได้ออกกล้องด้วยโอ้โห ของจริง
เพื่อนเขาทักมาบอกว่าเฮ้ยมึง เดี๋ยวยังไม่ได้ดูตัวเองเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเปิดดูหน้าตัวเองแป๊บนึง
<laughs> เป็นนะมันต้องไปกอโอ้ตอนหลายตอนอยู่พี่
อ๋อเพิ่งคุยกับคนเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
อ๋อไอผู้หญิงสองคนนี่เหรอ
ใช่ใช่
ตามตามตาม
ไม่ตอนแรกไม่รู้
เจอกี่รอบ
ไม่รู้ตั้งแต่แรกนะ
เหรอพี่เจอกี่รอบแล้วอะ โอ้เอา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 ล่วงล่วงล่วง เอา เอา
เฮ้ย
two one go hello
ฮัลโหล
what's up man
you come from
Thailand motherfucker
ไม่ใช่ Thailand Alien อย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหเกิน เอ้ยทำอะไรครับทำไมห้องสวยจังน่ะ
อ๋อพอดีครับตกแต่งนานเหมือนกันนะครับหลายวันเหมือนกันกว่าจะได้แบบนี้
โอ้ งบเท่าไหร่ครับนี่
40,000
โอ้โหตายนี่เป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า โอ้โห
ใช่หรือเปล่า
ไอ้ ทรงแบบนี้น่าจะเป็นทรงเอหรือเปล่าเนี่ย
ต้องฟังเพลงมั้งถึงจะรู้ว่าสตรีมเมอร์อะไรอ่ะ
แรปเปอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ใครแรปเปอร์
เพลงอะไร มาเดี๋ยวไปดู
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เพลงอะไรนี่ เจ็ด โอ้โห อันนี้ร้องเองเหรอครับหรือว่าไง
เปล่าเปล่าไปจ้างเขาทำ
เอ้า <laughs>
ไม่พี่ไอพี่ที่เป็นหัวหน้าแก๊งเขาไปจ้างทำมา
อ๋อแล้วอยู่ใน MV นั้น
ใช่ใช่เป็นตัวละครใน MV
อ๋อชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไรครับเดี๋ยวขอดูหน่อย
ดูไว้เดอดี
ดูไว้เดอะดีด ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ DW เว้นวรรค THE เว้นวรรค LEGEND
D W
เว้นวรรค THE
เป็นวรรค T H E
เว้นวรรค LEGENWEND
อ๋อเจอละเจอละ ไอ้3 ล้านวิวนี่เหรอ4 ล้านวิวเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยูชโด อ๋อ เป็นไอเล่นไอเกม GTA เหรอใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้โห เฮ้ยลง5 เดือนที่แล้วคนดูตั้ง4.2 ล้าน โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปฟังให้
ครับบ๊ายบายครับ
ครับผมบ๊ายบายครับผมโอเคสวัสดีครับ
Gapo spek besar tomato sini lagi sini lagi.
Yeah, yeah.
Hmm. Crazy? Are you crazy?
Easy, easy.
Crazy, not easy, crazy.
Yeah.
Yeah. Yeah.
You come from, you come from?
I'm from Malaysia.
ฮะมาเลเซีย โอ้สลามสลามมา
What? Assalamualaikum.
อ๋อสลามไม่รู้ อ่ะ I come from Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
มีน้ำแดงแล้วก็กินน้ำส้วมมีน้ำส้มแล้วก็กิน
<laughs> Yeah, yeah. น่า you like play TikTok เปล่า
Famous
Play TikTok
famous in Malaysia.
อ๋อ yeah, yeah.
TikTok.
อ๋อ TikTok
Yeah, TikTok.
กินนะแดนะกินนะซัว
มีน้ำแดงแล้วก็กินน้ำส้วมมีน้ำส้มแล้วก็กินน้ำแดงแล้วก็ไม่ได้จะทำมะม่วง
เฮ้ย เจ๊ เด้ากินน้ำส้วมเปล่า yes กินน้ำส้วม
And
อ่าดิ้งดิ้งดิ้งน้ำส้วม
what?
อืม
What sir?
น้ำ ส้วม
What do you mean?
น้ำส้วม อะไรวะ ดิ้ง orange juice
Olive?
orange น้ำส้มน้ำส้ม
Orange, orange.
Orange juice นี่นี่นี่สีส้มนี่ orange orange โดกะ ฮะ no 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 no
อ๋อเจอแล้ว
นี่นี่นี่อืมโอเค
เฮ้ย เท่ว่ะ ทำอะไรอยู่ครับ
นะครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้ ทำ YouTube อยู่ครับเหมือนกันใช่เปล่า
ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำเอ้ยผมขอ
เอาทำไมเอา แล้วทำไมเอากล้องไว้แบบเนี้ย
อ๋อ ซื้อมาเรียนครับ
เอาละ <laughs> เอ้าเออก็เล่นคอมเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ก็เล่นเกม นานๆทีครับ
อ๋อครับผมตอนนี้ผมตามหา ยูทูบเบอร์คนดังครับนิวถังเออนิวถังนิวเอ็กนิวเอ็กไม่เจอเลยอะ
อ๋อเขาอะไรอยู่เหรอเขาเล่นนี้อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่ครับ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวผมโอเคโชคดีครับขอให้เจอครับ
ครับผม ขอให้เจอ
ครับผม
ป่วยแต่มันก็ไม่
โอ้ย
โอ้ย
จริงเลยอีกแล้ว ปัดทำไมปัดปัดทำไมปัดทำไมถามก่อน
เอาครับแล้ว
ไม่ได้บาดพี่อย่าบาดพี่อย่าบาด
เรียบ
พี่อย่าบาด
ไม่ได้ปัด ไหนเอามาดูดิเมื่อกี้ไปหาอะไรมามันยังไม่เห็นเลย
เอาไปเก็บแล้วโดนแม่ด่านี่ไปเปลี่ยนเสื้อมาด้วยเนี่ย
เออ
ไปสระผมมาด้วยเนี่ยไปสระผมมาด้วยเนี่ย
โอ
ไปสระผมมาแล้ว
้โมอีกแล้วโมอีกแล้ว
พูดจริง
เอาไหมแว่นออฟตัสเอาไหม
ไม่เอา
มาแล้วแว่นออฟตัส
เออ290,000เออ
เออ 209,000ของจริงอ่ะ
น่ากลัววะ
นี่ก็ปิด
เฮ้ยพี่แว่นอะไรแว่นสีดำอยากได้อ่ะ
เอาหมดแล้วเหรอเฮ้ยเฮลโลกล้องเออกล้องโฟกัสละ เอาสีดำหรือเอาสีชมพูอ่ะ
เออสีชมพูใหญ่ๆสาวๆชอบตูมตูม
เออจริงจริง yes yes ใช่โอ้โหแว่นนี่นะ
พี่ครับแล้วอันนี้คือพี่ได้สาวกี่คนแล้วครับ
ยังไม่เจอเลยครับสาวอ่ะ
ไม่เจอเลยเหรอ
โอ้ย
เออ
ผมได้มาแล้วด้วยสองคน
เหรอแล้วคนที่คุยเมื่อกี้เป็นผู้เสียงผู้หญิงในใครเพื่อนเหรอ
จริง
ผมครับผมเสียงผมเองครับเสียงผมเอง
ไม่มันมีอีกคนนึงอะเสียงผู้หญิงเมื่อกี้
ผมไงผมตัดเสียงผมตัดเสียงเป็นผู้หญิงไง
ไง โม้เปล่าโม้เปล่า
เฮ้ยใช่
จริง
ไหนขอดูไอ้กระทะกับไอ้นั่นหม้ออีกทีดิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ไม่หรอกพี่ คือเขาโดนตบหัวแล้วพี่คือเขาโดนแม่ตบหัวนี่
เนี่ยผมต้องปิดไฟเนี่ยโดนแม่ลงมาบอ
จริงเหรอ
เออโดนแม่ตบหัวแล้ว
กว่าประหยัดตังค์เนี่ยที่บ้านไม่มีตังค์ใช้อะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงไม่มีตังค์แล้วดูตังค์ในกระเป๋าดิมีอยู่27
อือหือ
บาททั้งกระเป๋าอ่ะมีแต่เหรียญอ่ะ
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วที่ว่าจะซื้อแว่นออฟตัสใช่ไหม
ไม่ใช่แปดเนี่ย28 28ไม่รู้ไอ้แบบมึงไม่รับมึงไม่
ตามนั้นเลยพี่ช่วงนี้เงินมันขาดแคลนไม่รู้จะทำไง
จะเฮดโด
ช่วง
ไม่
แบบ
ก็ลงทุนดิซื้อแว่นออฟตัสพี่ไปขายเอาเปล่าเดี๋ยวพี่ขายถูกๆให้
ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ
เออก็ลงทุน11 บาทอะไปขายได้290,000อะกำไรเท่าไหร่แล้ว ขายให้11 บาทก็จะขายให้เหรอ
ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันพี่โคตรเท่
ดูนี่มันรุ่น limited นะจะบอกให้ดูดีโอ้โหที่ไหนมีบ้างอะออฟตัสดูข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่มีการมัดยางข้างหลังด้วยชอบอ่ะ
เออ มันรุ่น limited รู้ป่ะ
โคตรสุดอ่ะโคตรสุด
<laughs> มันรุ่น limited
นี่ ขนาดมันแบบใหญ่บูบ้าผมแบบยังสู้พี่ไม่ได้อ่ะใส่แล้วแบบดูเด็กเด็กเนื้อได้ไหมเด็กเนื้อนะ
เออ เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด
ใส่แบบ เย็ดมันใหญ่บูบ้าพี่
เออ โอเคเดี๋ยวไปหาสาวก่อนนะเดี๋ยวเจอกันทักกันใหม่
โชคดีครับ ขอให้เจอครับ
โอเคครับผม
ถ้ามีวาสนาก็คงได้เจออีกสวัสดีครับพี่
ครับผมครับผม
โชคดีครับ
ครับ
สู้ๆครับ
ครับผม ครับ ฮัลโหลครับ
พี่บอล
คามอนน่ะ สงสัยจะไม่ได้เจอแล้วบ้างทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 1แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่เขาก่อนพี่เขาไลฟ์หรือเปล่า เอ้าก็ไลฟ์อยู่นี่หว่า
เฮ้ย
สวัสดีครับ
พี่ทำไมพี่เฟี้ยวอ่ะ
เบลไหมครับผมอันนี้คนนี้เจอกับพี่นิวเอ็กแล้วใช่ไหม
เฟี้ยวดิพี่ เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ว่าแล้วเมื่อกี้เห็นไลฟ์สดอยู่นี่ผมกำลังจะมาตามหาพี่นิวเอ็กอยู่
อืม ไม่คือผมรอใน Discord เนี่ยแต่รอสอบ whitelist แต่แอดมินไม่มาสักที
อ๋อ ไหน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 โชว์ไอเข็มกัดเมื่อกี้ดิ WE ดิอยู่ไหนนะ
นี่เนี่ย
แชดดอเอาเรื่อง
ผมไปตอนปี2018เนี่ยผมไปดูที่อเมริกา
อะไรเฮ้ยเชดดอ
แล้วผมก็เลยซื้อมาด้วย
อะไร เอ้ยเอาเรื่อง สนใจไหม นี่มีแว่นออฟตัสนะเอาไหมแว่นออฟตัส
แลก
กันแสงกัน เอาไหมล่ะนี่
ไม่เอา
ฮะ ไม่
มีออฟตันแล้วมีออฟตันแล้ว
ไอเชดไม่นี่ของ limited นะดูดีดู limited ไหม
เฮ้ย มีโซ่ห้อยหมาด้วย
<laughs> ดูดีๆโอ้โหรุ่น limited เนี่ย
เฮ้ยนี่มันเป็นแบบว่า rubber band นะ
เออ แล้วทำ
ดึงผมไหม
ฮะ ไม่ดึงไม่ดึงเนี่ยไม่ดึงไม่ดึง ถ้าไม่ใส่
เอ้ย
ถ้าไม่ใส่นี่ดูดิ โอ้
มันเหมือนเพิ่งเลย
เฮ้ยทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ผมก็จะเลื่อนหาพี่นิวเอ็กเนี่ยแต่เขาเห็นเขาคุย
อ๋อ
ค้างกับคนอยู่
ไอ้ใครไม่รู้เหมือนกัน นึกว่าเขาเลิกไลฟ์สดแล้ว
ใช่ อ๋อ
เอ้ยดูโอเค
ผมสับดูอยู่เนี่ย
ครับผม ขอให้เจอครับ
โอเคพี่
โอเคครับผม
เฮีย
เอา New Thang
อ่ะเจอนิวถังอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเจอบ่อยยังวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปหาอีกทีนึง
สู้ๆสู้ๆพี่สู้
เดี๋ยวเรียกประเทศไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรฮะอยู่ครับ
ฮะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังจะหาพี่นิวเอ็กครับผม
ตอนนี้กำลังจะหาพี่ New X ครับผม
มึงคุยอะไร
ฮะ
ฮะ
คุยอะไร
คืออะไรครับ
คืออะไรครับ
ไอ้เหี้ยมึงสัส
อย่า
อย่า
เอาใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้
เอาใหม่เดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ ฮัลโหล
ฮะ ฮัลโหล
เหรอ
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า
ลูกบ้าลูกครับ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะครับ
อะไรเด็กครับ
อะไรเด็ก
อะไร พูด อะไร
How old are you?
อะไร พูดอะไร
ฮะ
How old are you?
ฮะ
อ่า
How old are you?
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อิสระอิสระอิสระโอเค
พม่าชัดๆเยดเดอร์ เอ้าโอ้โห คนไหนคนอ่ะเจออีกแล้วพี่โอ้โหพี่ไม่หลับเลยเหรอพี่
กำลังจะหลับละ
อะไร <laughs> เจอพี่นิวเอ็กกี่รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเราอยู่ใน YouTube ด้วยนะเขาไลฟ์สด
ของใคร
ของคนดังอ่ะ
เอ้าเหรอ
คนนั้นเขาติดตามประมาณ2 ล้านคน
เห็นใครเหรออยู่ไลฟ์สด
เขาสตรีมเมอร์
อ๋อ เขา stream อยู่ใช่ไหม เนี่ยกำลังจะตามหาเขานี่แหละ ตามหาเขาก่อนนะพี่
โอเค
อาบน้ำดีกว่าไหมพี่อาบน้ำดีกว่าไหม อาบน้ำดีกว่าไหมโอ้โห เอาไปลง YouTube ได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ดมไหม เย็นเด้อ โอเคครับพี่ฝันดีนะครับผม เย้ เออทุกคน สงสัยต้องจบแล้วครับคือพี่เขาปิดไลฟ์สดแล้วนะครับคือคลิปนี้ไม่เจอครับผม โอ้โห ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ ถือโจ้ด้วย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเยดโด โอ้โห โอเคครับผม
โอเคครับผม
สำหรับ วันนี้ก็
สำหรับ วัน
สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าตามหาพี่นิววันนี้ไม่เจอนะครับ โอ้มีแต่ฝรั่งเลย ตอนนี้เราก็ไลฟ์มาประมาณ 44 นาทีแล้วโอ้โหฮัลโหล
เฮ้ยคนดังคนดัง
คนดังเขาเรียบร้อยแล้ว
คนดัง
ปิดไลฟ์สดแล้วตามไม่เจอว่ะ
ปิดไลฟ์แล้ว
ใช่ใช่ ไปละเดี๋ยวไปตัดคลิปลงต่อดีกว่าไว้เจอกันครับผม
เอ้ย
โอเค